การวิ่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะวิ่งได้ดีก็คือการเตรียมตัวการวางแผนนะคะก็หลังจากที่เราวางแผนแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามแผนให้ได้นะคะแล้วก็ทำให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าการกำหนดเป้าหมายแล้วก็ทำตามเป้าหมาย
สำหรับท่านไหนนะครับที่กำลังมองหาอุปกรณ์การฝึกไม่ว่าจะเป็นในบ้านหรือในยิมที่ตอบโจทย์การฝึกอย่างครบครันรวมไปถึงนะครับอุปกรณ์การฝึกระดับโลกและก็ไม่ว่าจะเป็นรองเท้านาฬิกาเสื้อผ้า gadget ต่างๆเกี่ยวกับการวิ่งหรือแม้กระทั่งคนที่อยากหาค่าความฟิตต่อตัวเองการ test vo2max Test พบกันได้ครับที่ MLife Shop Central World หรือช่องทางการติดต่อตามนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแก้มค่ะ สุรดาเลิกปฐมศักดิ์ค่ะ ตอนนี้เป็นนักวิ่งนะคะ อยู่ที่ Hybteam ค่ะ HYB Team ค่ะ ก็จุดเริ่มต้นของแก้มนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยเริ่มจากอยากลดความอ้วนก่อนนะคะ แล้วก็พอดีคุณพ่อเนี่ยฝากไปวิ่งด้วยนะคะ ที่สะพานพระรามแปดค่ะ บริเวณนั้นมันจะเป็นสวนเล็กๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยก็ไปวิ่งกับคุณพ่อ แล้วก็มีพี่ๆแก๊งที่วิ่งสะพานพระรามแปดเนี่ยเขาชวนไปวิ่งด้วยทุกวัน หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยติดวิ่งมาตลอดเลยค่ะ แล้วก็ได้วิ่งเป็นเพื่อนคุณพ่อด้วยค่ะ อยู่ๆก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะที่ทำงานเก่านะคะก็มีงานแข่ง ห้าเค แล้วคราวนี้แก้มก็วิ่งแบบเต็มที่เลยตามพี่ผู้ชายข้างหน้าโอ้โหเราจะต้องเกาะพี่ผู้ชายคนนี้ให้ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะแล้วสุดท้ายก็ได้เข้าที่หนึ่งตอนนั้นก็เฮ้ยเราก็วิ่งเร็วได้นี่แล้วก็มีโค้ชจากที่ทำงานเก่าเนี่ยค่ะชมรมวิ่งเขาก็ชวนเข้าไปแล้วก็ตอนนั้นได้เริ่มเรียนกับครูดินแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยเราก็มี potential นี่หว่าอะไรเงี้ยค่ะก็เลยได้มาลองวิ่งดูค่ะ โชคดีที่ว่าเป็นนักกีฬาเก่ามาก่อน เป็นนักว่ายน้ำตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ เป็นแบบตัวกรมพละศึกษาอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยน่าจะแบบมีปอดใหญ่ตั้งแต่เด็กค่ะ ก็เลยใช้เวลาไม่นานที่จะวิ่งวิ่งทำเวลาได้ต่ำกว่าเพสหกประมาณแบบห้าหนึ่ง ห้าสองอะไรเงี้ยค่ะ ใช้เวลาไม่นานเลย ว่ายน้ำกับการวิ่งก็ต่างกันเยอะเลยค่ะว่ายน้ำเนี่ยด้วยมนุษย์เนี่ยไม่ใช่สัตว์น้ำใช่ไหมคะเราก็ต้องใช้ความพยายามในการที่จะว่ายน้ำมากกว่าอยู่ในน้ำมากกว่าอยู่บนบกเนี่ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าว่ายน้ำเนี่ยค่อนข้างจะยากกว่าแล้วก็ตอนซ้อมก็เหนื่อยมากเหนื่อยกว่าเนี่ยค่ะแต่พอมาตอนวิ่งเนี่ยค่ะก็พอเราได้เห็นธรรมชาติได้วิ่งกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็สามารถวิ่งได้นานกว่าแล้วก็ออกกำลังกายได้นานกว่าค่ะ คิดค่ะอันนี้เป็นเป้าหมายถัดไปหลังจากที่จะ ทำเวลาวิ่งได้ดีแล้วนะคะก็คือไปเล่นไตรกีฬาแล้วก็อยากจะไปลองเป็นแบบ Iron Girl Iron Man ด้วยค่ะอันนี้คือแบบเป็นแผนแบบยาวๆในอนาคตเลยค่ะ ก็โชคดีที่ว่าตอนนี้เนี่ยอาชีพแก้มเนี่ยเป็นข้าราชการหรือรับราชการนะคะก็จะมีเวลาเข้าออกที่ชัดเจนเช่นเริ่มเวลาเริ่มทำงานเวลา แปดโมงครึ่งนะคะแล้วก็เลิกงานเวลา สี่โมงครึ่งทำให้สามารถที่จะ balance เวลาแล้วก็ work life balance ได้ดีมากหลังจากนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะออกแล้วก็มาซ้อมวิ่งได้หลังจากที่เลิกงานแล้วค่ะ ตารางซ้อมเนี่ยเจ็ดวันเนี่ยแก้มจะมีซ้อมวิ่งเนี่ยประมาณสี่วันนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นมี weight training เพิ่มเติมก็เฉลี่ยรวมแล้วออกกำลังกายทั้งอาทิตย์เนี่ยจะมีวันพักหนึ่งวันแล้วก็ซ้อมหกวันค่ะ เออสาวแก้มก็เราก็มีอยู่วันหนึ่งแล้วนะคะเราพักวันนั้นเราก็อยากจะทำอะไรก็ทำเต็มที่เลยนอนดูซีรีส์หรือว่าจะออกไปช้อปปิ้งกับเพื่อนวันนั้นก็เต็มที่เลยแล้วก็หกวันเราก็มีเป้าหมายแล้วก็อยากที่จะทำเป้าหมายให้สำเร็จเราก็ต้อง dedicate เสียสละอะไรอย่างหนึ่งเพื่อให้จะ balance อีกอย่างหนึ่งอยู่แล้วค่ะ มีเลยค่ะโดยเฉพาะช่วงนี้เลยค่ะช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่อีกประมาณสองเดือนเดือนหนึ่งกุมภาเนี่ยแหละค่ะวันที่ยี่สิบหกกุมภาแก้มจะมีเป็น marathon แรกซึ่งแก้มแบบเป็นคนไม่ชอบวิ่งยาวเลยแต่ว่าการซ้อมที่จะไป marathon เนี่ยมันต้องใช้เวลาในการซ้อมค่อนข้างมากออกสามสิบวิ่งที สามสี่ ชั่วโมงเงี้ยค่ะอันนี้แหละค่ะตอนวิ่งสามสิบนี่คือแบบรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่เพลงพี่เบิร์ดลอยมาเลยค่ะแบบเด็กเก้าสิบรู้สึกว่าแบบเหนื่อยมากค่ะ ก็อย่างแรกเลยถ้าเกิดนาฬิกาปลุกแบบปลุกปุ๊บแก้มต้องลุกขึ้นมาเลยค่ะถ้าเกิดเรานอนต่ออย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่ลุกเลยพอลุกขึ้นมาปุ๊บเราก็ต้องรีบกระโดดกระโดดเพื่อให้รู้สึกแบบตื่นตื่นเงี้ยค่ะแล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะเดี๋ยวเราจะไป marathon แล้วนะถ้าเกิดเราไม่ซ้อมวันนี้เราอาจจะเสียดายทีหลังหรือเปล่าอันนี้เป็นคำถามที่แบบพยายามจะเตือนตัวเองตลอดเงี้ยค่ะถ้าเกิดวันนี้เรามีโอกาสที่จะทำเราก็อย่าขี้เกียจแล้วก็พยายามลุกออกไปทำตามเป้าหมายให้สำเร็จค่ะ มวยขี้โม้แต่ไม่เคยเลยค่ะไม่มีเลยค่ะไม่ไม่มีเลยคืออยากอยากจะแบบวันนี้แหละครั้งนี้แหละเราจะทำ marathon แรกที่เราแบบโอ้โหบอกตัวบอกคนอื่นมาตลอดว่าเราจะไม่วิ่งยาวจะไม่วิ่งยาวเราจะไม่วิ่ง marathon เราจะทำครั้งนี้ให้สำเร็จแล้วก็ทำตามตามเป้าเราให้ได้ ก็เพื่อนๆมีส่วนมากเลยนะคะโดยเฉพาะต้องขอบคุณ Hybteam นะคะที่เป็นเป็นทีมที่แบบช่วย motivate ทุกอย่างนะคะไปซ้อมด้วยเจอกันทุกวันอังคารลงคอร์ดกันทุกพฤหัสเนี่ยนะคะแล้วก็ไปงานวิ่งต่างๆก็รวมตัวกันแล้วก็ช่วยผลักดันกันไปแบบสู้ๆสู้ๆอย่างเงี้ยค่ะเชียร์ทุกครั้งหลังจากที่เราวิ่งเสร็จเนี่ยนะคะแล้วก็ยังมี pacer นมเย็นนะคะกลุ่มนมเย็นที่เจอกันตามสวนสายสองเนี่ยนะคะก็พี่ๆทุกคนเนี่ยก็ให้กำลังใจแล้วก็พอตอนเช้าวันอาทิตย์นะคะที่แกไปวิ่งสามสิบกิโลคนเดียวนะคะแบบไม่มีเพื่อนเลยทุกคนวิ่งเสร็จแล้วเนี่ยทุกคนก็จะคอยเชียร์จนแก้มวิ่งจบนะคะแล้วค่อยกลับบ้านพร้อมกันอันนี้ก็ถือว่าแบบเป็นกำลังใจดีๆมากเลยค่ะ ตอนนี้ก็มีค่ะเป็นโค้ชเดี่ยวนะคะเป็นโค้ชปฏิการนะคะก็คอยดูแลตารางวิ่งให้ค่ะแล้วก็จะมีการฝึกซ้อมเจอโค้ชเดี่ยวทุกพฤหัสนะคะก็จะมีแอบหลังไมค์ไปหาโค้ชเพื่อขอกำลังใจบ้างโค้ชก็ให้กำลังใจดีมากๆเลยค่ะ ค่ะก็การเตรียมตัวของแก้มนะคะก็คืออย่างแรกเลยคือไปดู YouTube ค่ะแล้วก็ดูพวกรูทต่างๆนะคะว่ารูทเนี่ยเรามีการวิ่งยังไงบ้างระยะทางไหนที่เราจะไปเจอเนินหรือว่าไปเจออุโมงค์อย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงจุดน้ำต่างๆเราก็ต้องซ้อมให้ตรงเพื่อที่จะจำลองสถานการณ์แล้วก็วันนั้นเนี่ยเราจะได้ทำได้อย่างเต็มที่นะคะรวมไปถึงการเติมพลังงานด้วยนะคะไม่ว่าเป็นการเจลต่างๆนะคะก็ต้องดูว่าตัวเองเนี่ยเราพลังงานหมดจะหมดที่กิโลไหนเราก็ต้องเติมก่อนเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะวิ่งให้สำเร็จไปได้ใน marathon แรกนะคะรวมไปถึงสภาพอากาศด้วยเพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยหลังจากที่เช็คอากาศแล้วเนี่ย อุณหภูมิเนี่ยประมาณเลขตัวเดียวนะคะประมาณ ห้าหก องศาประมาณนี้นะคะก็รู้สึกว่าเราจะต้องปรับตัวให้เข้ากับอากาศไม่ว่าจะเป็นถุงมืออะไรนะคะแล้วก็รวมไปถึงพวก เสื้อต่างๆปลอกแขนปลอกขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็พยายามหาข้อมูลให้มากที่สุดแล้วก็ครอบคลุมมากที่สุดค่ะ มีอาการบาดเจ็บค่ะแต่ว่าน้อยครั้งมากส่วนใหญ่จะเป็นการตึงตึงมากกว่าเพราะว่ายืดไม่ถึงนะคะจริงๆแล้วเมื่อสองปีไม่ไม่ใช่สองปีประมาณหกปีที่แล้วนะคะแก้มเคยซ้อมที่จะไป marathon แรกนะคะตอนนั้นเรียนอยู่ต่างประเทศก็คือที่ซานฟรานซิสโกแล้วก็จะไป marathon แรกที่ซานฟรานซิสโกปรากฏว่าตอนนั้นซ้อมเนี่ยก็คือตะบี้ตะบันซ้อมเลยแล้วก็เจ็บ ไอ ที บี เจ็บขนาดที่ว่าไม่สามารถที่จะลงลงน้ำหนักได้เลยนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยหยุดวิ่งไปเลยสองปีคือไม่วิ่งเลยแล้วก็ไปเข้าแต่ยิมอย่างเดียวเนี่ยค่ะก็อันนั้นเนี่ยก็เป็น lesson learn ที่ดีมากๆค่ะแล้วก็พอหลังจากที่เราพักหยุดวิ่งสองปีพอกลับมาใหม่เนี่ยอาการบาดเจ็บก็หายไปแล้วเราก็เรียนรู้ว่าเราควรที่จะเอาเอาพอประมาณอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ดูแลร่างกายตัวเองให้ดีที่สุด อาการจุดไฟกลับมาเนี่ยต้องขอบคุณพี่อุ้งเลยนะคะตอนนั้นที่พอเรียนเรียนกลับมาแล้วก็ออกไปวิ่งพระรามแปดเหมือนเดิมค่ะแต่กับป๊าป๊าปกติอยู่มาวันหนึ่งพี่อุ้งโทรมาบอกว่าน้องแก้มน้องแก้มเนี่ยพอดี Hybteam เนี่ยต้องการแบบสมาชิกเพิ่มน้องแก้มเข้ามาไหมน้องแก้มยังวิ่งอยู่ไหมอย่างเงี้ยค่ะแก้มก็บอกว่าสงสัยต้องกลับมาวิ่งแล้วแหละก็เลยโอเคค่ะพี่อุ้งหนูขออนุญาตเข้าทีมด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวแก้มจะกลับมาวิ่งละค่ะหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ ซ้อมวิ่งมาตลอดเลยค่ะเพราะพี่อุ้งเลย ร่วมๆกันได้น่าจะสิบกว่าปีแล้วค่ะที่แบบวิ่งวิ่งแบบเกือบทุกวันนะคะประมาณสิบกว่าปีค่ะ การวิ่งเหรอคะการวิ่ง เอ่อการวิ่งแก้ม พูดว่ามันเหมือนกับระยะ marathon ละกันนะคะก็การวิ่งเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่จะวิ่งได้ดีก็คือการเตรียมตัวการวางแผนนะคะก็หลังจากที่เราวางแผนแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำตามแผนให้ได้นะคะแล้วก็ทำให้เรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าการกำหนดเป้าหมายแล้วก็ทำตามเป้าหมายชนะใจตัวเองเนี่ยนะคะก็การวิ่งก็สอนสอนอะไรพวกระเบียบวินัยกับแก้มเยอะมากๆเลยค่ะ ก็ จริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่ยากมากที่จะเรียกใครสักคนที่จะแบบกลับมาออกกำลังกายนะคะสำคัญที่สุดก็คือใจเราเองนะคะก็ใจเราเองเนี่ยก็ อยากให้ทุกคนเนี่ยมองว่าเอ้ยในอนาคตเนี่ยพอเราแก่ตัวไปนะคะสุขภาพเราเนี่ยจะไม่เหมือนเดิมแล้วยังทุกคนรู้อยู่แล้วนะคะอันนี้เป็น lesson learn มีคำคำหนึ่งที่แก้มเคยได้ยินมาอันนี้ชอบมากนะคะที่เขาบอกว่าถ้าเกิดเราดูแลร่างกายตัวเองตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าการออกกำลังกายแต่ถ้าเกิดตอนแก่เขาเรียกว่ากายภาพบำบัดค่ะเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนเนี่ยออกมาวิ่งกันเยอะๆค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นะคะเป็น first marathon นะคะเป็น marathon แรกในชีวิตหลังจากที่วิ่งมา สิบ กว่าปีนะคะที่โอซาก้าประเทศญี่ปุ่นนะคะก็ฝากติดตามด้วยนะคะก็เดี๋ยวแก้มก็จะมีของแจกเล็กน้อยๆด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามกันที่ Facebook นะคะชื่อสุรดาเลิกปฐมศักดิ์นะคะแล้วก็ Instagram นะคะชื่อ G for แก้มค่ะแล้วก็สนับสนุน Hybteam ด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแก้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับคุณแก้มจากทีม Hybteam เนาะ
ใช่ค่ะ
เข้าสู่ร้าน MLife Shop ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เห็นเหงื่อซึมๆ คือในร้านปิดแอร์
อ๋อร้อนมากเลยค่ะตอนนี้
ไม่ใช่ <laughs> hot hot เริ่ม hot แล้วนะครับวันนี้เรานัดคุณแก้มนะครับจาก
ใช่
Hybteam ครับมาทดสอบทดสอบอะไรครับ
vo2max ค่ะ
เยี่ยมมากครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะบอกเขาเรียกว่ากติการูปแบบการทดสอบให้ทางคุณแก้มฟังพร้อมกับท่านผู้ชมเลยแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวเรามาดูดิว่าบนลู่วิ่งตัวนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค
ได้เลยค่ะ วันนี้ใช่เลยตื่นเต้นมาก
โอเค สำหรับการทดสอบความฟิต vo2max นะครับคุณแก้มก็จะเริ่มต้นวันนี้ทางทีมงาน M Life เนี่ยเขาเลือกโปรโตคอลให้แล้วก็คือรูปแบบการทดสอบนะ จะเป็นการ
ค่ะ
test โดยการปรับแต่ความเร็วนะความชันจะไม่ปรับนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะเริ่มต้นสตาร์ทที่ความเร็ว เจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ pace ก็คือ แปดจุดสาม นะครับ
ค่ะ
และทุกๆ สอง นาทีใช่ไหมทีมงาน สาม นาที
สามนาที
เป็น สอง แล้วเป็นสามนาทีนะทุกๆ สาม นาทีเราจะปรับความเร็วขึ้น
เออ
หนึ่ง ครั้งนะจากเจ็ด ไปเก้า
โอเค
เก้า ไปสิบเอ็ด ไปเรื่อยๆทุกๆ
ใช่
สาม นาที ส่วนใหญ่แล้วคนเก่งๆ คนที่ฟิตแบบเนี้ยโอ้ยนู่นน่ะถึงความเร็ว สิบเก้า ยี่สิบนะ
กดดันนะคะเนี่ยกดดัน
คุณแก้ม plan ไว้ว่าประมาณไหนดีครับ
<laughs> วันนี้เอา
คร่าวๆก่อนก็ได้
ต่ำๆสิบห้าก่อนละกัน
อ่าพูดง่ายๆคือต้องถึง สิบห้า และ
ใช่
ถ้าเผื่อแบบว่ามาของมันมาก็เดี๋ยวจะลองผ่านผ่าน
ต่อมา
สิบห้า ไป
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเป็นกำลังใจให้คุณแก้มนะแล้วก็จะได้มาดูด้วยว่าสาวคนนี้ฟิตแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
รอดูค่ะ
โอเคโอ้โหเรียกว่ากำลังใจมาหาคุณแก้มแน่นมากสวัสดีครับพี่อุ้ยครับ
สวัสดีครับ
วันนั้นพี่มาวิ่งวันนี้มีคนมาวิ่งอีกคนหนึ่ง
ใช่ครับ มีเหยื่อมาครับวันนี้
ทีม <laughs> เรียกว่าเหยื่อพี่ทีมทีมพี่
ครับ
ใช่ไหมครับอ่าเมาส์มอยคุณแก้มดีกว่าพี่อุ้ยคิดว่าไงเมื่อกี้เขาเรียกน้องเขาบอกว่าเขาน่าจะวิ่งถึงเท่าไหร่นะสิบห้า
สิบห้า
หรือจะผ่านอะไรเงี้ย
อันนี้ส่วนตัวคิดว่าน่าจะน้อยไปครับจริงๆแล้วกะว่า
เออ
ลุ้นให้ผ่านสิบเจ็ด
อ่าลุ้นให้ผ่านสิบเจ็ดลุ้นให้ผ่านสิบเจ็ดนะครับในทีมเป็นไงครับซ้อมๆกันเคยเห็นฝีฝีไม้ลายเท้ากันแล้วเป็นไงบ้าง
น่าจะลุ้นให้ผ่านสิบเจ็ดนะ ใช่ โอ้โห คือคือหลักๆอ่ะตอนที่ซ้อมกับโค้ชเดี่ยวอะครับ หลักๆจะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสาม
อืม ครับ
คือกลุ่มหนึ่งเนี่ย อืมเรียกกลุ่มหนึ่งไม่ได้สิเรียกกลุ่มพิเศษดีกว่ากลุ่มพิเศษเนี่ยเขา beyond ไปแล้วเออเขาไปแล้วอันนี้ปล่อยเขาไป
Beyond Beyond ไปแล้ว เออ
กลุ่มถัดมาก็คือกลุ่มแก้มอะครับ
อ๋อก็คือกลุ่มหนึ่ง
เออเรียกว่าหนึ่งเลยก็ได้กลุ่มหนึ่งใช่อย่างผมเนี่ยอุ้ยไปไปกลุ่มสามเลยครับ
ก็หนึ่งเลยก็ได้โอเค นี่ขนาดปลายๆแล้วยังฟิตเลยแสดงว่าที่พี่อุ้ยบอกว่าคุณแก้มของเรานะวันนี้ก็ฝีเขาเรียกว่าฝีเท้าความเร็วก็ไม่ธรรมดาแหละ
ใช่ครับใช่พีบีเอยสถิติเอย
เออนะครับ เมื่อกี้เห็นน้องเขาบอกว่า พี บี สิบโลเท่าไหร่นะครับ
สี่สิบห้าครับ
ท่านผู้ชมครับสี่สิบห้าครับในร้านเนี่ยน่าจะมีวิ่งได้แค่คนเดียวละมั้งคนเนี้ย
อืมฮะใช่
ที่เหลือพี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้แล้วเขาเคยวิ่งยี่สิบเอ็ดไหมพี่
ยี่สิบเอ็ดเคยครับยี่สิบเอ็ดก็น่าจะหนึ่งสี่กว่า
อ่า อ่าท่านผู้ชมครับก็ผมว่าความเร็วอะไรของทีมนี้ก็การันตีอยู่แล้วนะยิ่งกลุ่มอยู่ซ้อมอยู่กลุ่มแรกๆด้วยกลุ่มหนึ่งด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเรามาเป็นเขาเรียกว่าคอยเชียร์แล้วกันนะพี่นะ
ครับผม
เดี๋ยวเราเราไปหากาแฟกินไหมพี่แล้วเดี๋ยวค่อยมาจนความเร็ว
เออน่าจะ warm นานฮะไปกินกาแฟก่อนไหม
น่าจะเร็วเหมือนกันแต่แอบเห็นหัวใจแบบเต้นเร็วเหมือนกัน
ใช่ครับไม่รู้รีบไปไหนเนี่ย
ไม่รู้รีบไปไหนไม่รู้ไหนไม่รู้กล้องเห็นไหมนะโอเคครับเดี๋ยวท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเชียร์น้องแก้มเรื่อยๆเป็นระยะระยะครับ เอาละครับเอาละครับท่านผู้ชมครับลุ้นแล้วครับลุ้นแล้วครับ
มาแล้วครับ สิบเจ็ดแล้วครับสิบเจ็ด
อ่าทีมงานดูนะครับดูนะครับเราจะไม่เข้าไปใกล้แล้วนะครับช็อตนี้นะครับ ความเร็วสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เหมือนเดิมครับเกมเดิม
เฮ้ยถ้าพูดได้ไม่เหนื่อยเว้ย
เออถ้าไม่ไหวก็ส่งสัญญาณนะครับอ๋อ ท่านผู้ชมครับเรียบร้อยฮิตเป้าฮิตเป้าฮิตเป้า ร้อยเก้าสิบสองครับเดี๋ยวช่วงนี้
สุดยอด
จะให้ cool down ก่อนนะครับ อ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็การทดสอบเสร็จสิ้นนะครับ mission complete ผมว่าก็ตามที่น้องแก้มเราตั้งเป้าไว้นะครับ ที่ความเร็ว สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนจบนะครับ ใช่ไหมครับพี่เฟิร์สเมื่อกี้จบความเร็ว สิบเจ็ด
ไม่จบสิบห้า
เอ๊ะ จบ สิบห้า ขึ้น สิบเจ็ด ขึ้น สิบเจ็ด นะครับขึ้น สิบเจ็ด นะครับ
สิบเจ็ดไปได้ยี่สิบวิมั้ง
อ่า heart rate ก็จะโอ้โหผมว่าขึ้นไปมากๆแล้ว หนึ่งร้อยเก้าสิบหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะครับ
ร้อยร้อยเก้าสอง
โอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะกลับมาช่วงอ่าช่วง recovery นะครับ
เดิน recovery สามนาที
โอเคครับโอเคตอนนี้เราก็จะมา recovery นะครับ
เดิน หายใจลึกๆหายใจ
ลึกๆโอเค
เพสสามครึ่งเลยนะเมื่อกี้เนี้ยความเร็วสิบเจ็ดอะ
อ่า มันจะเขาเรียกว่าไงนะพี่ความร้อนเต็มอกอะผมว่าถ้าใครไม่เคยแบบลงคอร์ดหรือวิ่งเร็วๆ speed หนักๆเนี่ยก็จะไม่รู้ความรู้สึกนะครับแต่เมื่อกี้ผมบอกเลยก็จะเป็นความรู้สึกใกล้ๆเคียงกับแบบนั้นแหละ
ใช่ มันครับต้องมาลอง test ดูครับ
อ่าต้องมาลอง test ดู แต่ให้ให้เรา test ใหม่เราก็ต้องคิดก่อนนะว่าเออนัดนัดนัดเรานานๆหน่อย
เอ่อขอแป๊บหนึ่ง <laughs> ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวพี่อุ้ยบอกอาจจะมี plan มาในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับ
คราวที่แล้วผมว่า เยอะไป
เยอะไปเดี๋ยวลองใหม่ใช่ไหมโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลนะครับว่าผลวันนี้จะออกเรียบร้อยไหมนะครับเรียบร้อยเขาเรียกว่าลงมาจากลู่วิ่งก็แบบขอมานั่งคุยเลยตอนนี้หายเหนื่อยยังครับ
ก็จริงๆก็ยังยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นใช่ค่ะ
ดีขึ้นดีขึ้นทุกคนก็จะรู้แหละว่าคุณแก้มเพิ่ง test เสร็จเพราะว่าตรงนี้จะมีรอยเล็กๆ
ใช่ตรงนี้นะคะซูมได้เห็นนะคะเป็นรอย
ท่านผู้ชมครับก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้นะครับก็คือคุณแก้มเนี่ยเวลาวิ่งก็ต้องไปวิ่งอยู่ที่ความเหนื่อยสูงๆนานๆจนไม่ไหวถึงส่งสัญญาณก็ feeling ก็น่าจะชัดเจนเนาะลงคอร์ดรอบสุดท้าย
รอบสุดท้าย
โอเคพูดถึงโปรแกรมเมื่อกี้เห็นบอกว่ามีการไปซ้อมลงคงลงคอร์ดอะไรด้วยตอนนี้คุณคุณแก้มก็คือใช้เขาเรียกว่า heart rate monitor Garmin
ใช่ค่ะใช้ของการมินอยู่ค่ะ
Garmin อยู่แล้วนะครับแอบถามเลยได้ไหมเรื่องโปรแกรมการซ้อมกับอะไรนะที่เขาเรียกว่า Garmin Coach
โค้ชใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับเล่าเล่าเล่ามอยให้ฟังหน่อยว่าซ้อมยังไง
ได้เลยค่ะก็ใน Garmin นะคะเขาจะมีโปรแกรมพิเศษนะคะที่เรียกว่า Garmin Coach นะคะซึ่งแก้วตอนนี้แก้มใช้รุ่นสองห้าห้านะคะก็จะเป็นโปรแกรมที่วางแผนให้เราซ้อมวิ่งในทุกๆวันนะคะให้เหมาะกับโปรแกรมที่เราจะไปแข่งอย่างเช่นถ้าเกิดเป็น marathon นะคะเขาก็จะมีเป็นโปรแกรม sync เข้านาฬิกาแล้วก็กดดูได้เลยว่าวันนี้จะซ้อมอะไรนะคะแล้วก็คลิกตามแล้วก็วิ่งตามได้เลยเราก็จะได้ผลแล้วก็ได้ performance ที่ดีตาม Garmin Coach แนะนำเลยค่ะ
ออกพูดง่ายๆคือตรงตัว Garmin Coach
ใช่
ก็เหมือนมีโค้ชอยู่ที่อยู่ที่ข้อมือคุณแก้มแหละ
ใช่โค้ชส่วนตัวของเราเลย
เราอยากจะไปซ้อมโปรแกรมวันไหนเราวางเป้าหมายก่อนแล้วก็เลือกเขาก็จะดีไซน์ให้ว่าวิ่งยังไงครับโอ้ดีเนาะท่านผู้ชมผมว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับแล้วก็อ่ะโอเคถ้าใครอยากซ้อมให้เป็นระบบเป็นระเบียบตามโปรแกรมก็ Garmin Coach นะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะดีมากดีมากค่ะ อืม ใช่ค่ะ
สำหรับวันนี้มาผลมันออกแล้วท่านผู้ชมนี่นี่นะครับเดี๋ยว
ตื่นเต้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี insert ขึ้นให้ด้วยแล้วกันนะ
ได้ได้ได้
เราอันนี้จะอธิบายผลเขาเรียกว่าที่คุณแก้มทดสอบเป็นแบบง่ายๆให้ทุกคนฟังเข้าใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ถ้าผลรายละเอียดเนี่ยคนที่จะมาทดสอบที่ร้านก็จะได้ paper แบบนี้ไปทั้งเป็นแบบเขาเรียกว่าแบบนี้แล้วก็แบบ
อืม
พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับเดี๋ยวไปก่อนไปที่ค่ายที่เรามาทดสอบกันวันนี้เรามาทดสอบแน่นอนคือ
ใช่
vo two max Test ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
มันคะแนนมันออกแล้วแหละแต่ว่าผมว่าคุณแก้มเองก็น่าจะมีตัวเลขที่เคยทดสอบอยู่ใน Garmin เดี๋ยวอธิบายทั้งคุณแก้มและท่านผู้ชมเลยการทดสอบ
ใช่ค่ะ
vo two max อะครับมันจะมีทั้งหมดเขาเรียกว่าสองแบบง่ายๆคือแบบทางตรงกับแบบทางอ้อมแน่นอนที่เราไปทดสอบกันข้างนอกโดยใช้นาฬิกาหรืออุปกรณ์ช่วยต่างๆเขาเรียกว่าทางอ้อมเนาะเป็น
อืม
indirect มันจะเอา
อ๋อ
stat นะครับ stat ก็คือเวลาความเร็ว heart rate ข้อมูลต่างๆมาคำนวณว่าเจ้าของนาฬิกาเรือนนี้
อืม
vo two max ควรจะประมาณเท่าไหร่
ค่ะ
อันนั้นคือทางอ้อมนะท่านผู้ชมแต่แน่นอนวันนี้เรามาแล้วเนี่ยเป็นรอยอย่างเงี้ยเนี่ยวันนี้เรามาทดสอบทางตรงตรงเป๊ะนี่เราเอา
เหนื่อยมากค่ะ
เหนื่อยมากเราเอาข้อมูลทั้งหมดที่คุณหายใจเข้าและออกผ่านคอมพิวเตอร์ประมวลผลเป็นทางตรงออกมาเพราะฉะนั้นครับ สิ่งที่จะได้เป็นข้อมูลณวันนี้มันเป็นข้อมูลของปัจจุบันนี้ของคุณแก้มเลยนะครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นท่านผู้ชมเราไปที่ข้อมูลที่นักวิ่งหลายคนอยากรู้เป็นอันดับต้นๆ เรื่อง heart rate training zone ครับคุณแก้มปกติตอนซ้อมเอ้ยแต่ความจริงถ้าใช้การบินโค้ชอยู่แล้วการซ้อม heart rate training เนี่ยก็เป็นเรื่องของโซนอยู่แล้วไหม
ใช่ค่ะเป็นโซนอยู่แล้วค่ะ
ว่า วันนี้จะวิ่งโซนไหนวิ่งโปรแกรมอะไรใช่ไหมครับ
ใช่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 ค่ะ
แอบถามเลยว่าก่อนจะมาบอกตรงเนี้ยรู้ไหมเนี่ยรู้ตัวไหมเนี่ยว่าจริงๆแล้วโซนสองโซนสามอะไรของตัวเองประมาณเท่าไหร่อ่ะลองบอกไหมครับลองไหม
ตอนนี้ในนาฬิกาเนี่ยโซนสองเนี่ย
อืม
max สุดประมาณร้อยสามสิบหกค่ะโซนสามเนี่ยประมาณร้อยห้าสิบค่ะโซนสี่ก็ร้อยหกสิบแล้วก็หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะตั้งจาก max heart rate ค่ะ
เห็นไหมท่านผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่คุณแก้มพูดจากจากอายุเป็น base ป่ะถ้าอย่างเงี้ยอายุเท่าไหร่นะครับแอบถามอายุ
ใช่ใช่ สามสิบสามค่ะ
ท่านผู้ชมลองนึกภาพตามนะครับคนอายุสามสิบสามเหมือนกันถ้าเราตั้งเอาเลขสามสิบสามมาเป็นโซนความเหนื่อยความฟิตมันไม่เท่ากันแต่จริงๆสิ่งที่อยู่ตรงนี้ครับมันเป็น
อืม อ๋อ
heart rate zone ที่ผมบอกเลยไม่ค่อยใกล้เคียงกับที่คุณแก้มพูดเมื่อกี้นะใช่มันเป็นโซนของคุณนะตอนนี้เพราะเท่าที่มองครับก็ค่อนข้างฟิตมากๆเลยมาดูเรื่องโซนที่หนึ่งก่อนเลยครับ
จริงเหรอคะโอ้โห
heart rate zone หนึ่งของคุณแก้มคือต่ำกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบห้าครับ
โอ้โหสูงถือว่าสูงนะต่างต่างต่างกับนาฬิกาเลย
เออสูงไหมมา หนึ่งก็มาแล้วอะต่ำร้อยสิบห้าเป็นเพราะนั้นโซนสองไม่ต้องพูดถึงครับโซนสองของคุณแก้มคือหนึ่งสี่ห้าถึงหนึ่งหกหนึ่งครับ
อืม โอ้โห ต่างมากเลยค่ะ
ต่างกันมากนะโซนสาม หนึ่งหกหนึ่งถึงหนึ่งเจ็ดห้าครับเห็นไหมครับแล้วถ้าเกิดว่าคุณแก้มจะฝึกโปรแกรมพวกลงคอร์ดหรือ
อืม
interval training ที่ต้องมีการเหนื่อยกว่าระดับแอโรบิกขึ้นไปถึง anaerobic ก็คือเริ่มโซนสี่เนี่ยคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าขึ้นนะครับ
อื
หมายความว่าถ้าจะลงคอร์ดจะนับคิดว่าผ่านช่วงแอโรบิกไป
ม
anaerobic แล้วเนี่ยจะลงคอร์ดกี่เซตอะไรเงี้ยก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแปดส่วนโซนห้าก็คือโซนสูงสุดเลยเนาะต้องมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักวิ่งสามารถเอาไปปรับใช้นะครับในนาฬิกาอุปกรณ์ช่วยฝึกต่างๆได้ให้เห็นว่าเป็นโซนยังไงเอาแล้วผมว่าโปรแกรมอาจต้องมีปรับเรื่องของความเร็วหรือเปล่านะ
ค่ะ โอ้ ได้ ต้องมีปรับแน่นอนค่ะเพราะช่วงนี้วิ่งโซนสามเยอะมากเลยต้องเร็วขึ้นแล้วค่ะต้องปรับ
เพราะ เพราะ จริงๆก็ท่านจะเป็นอย่างนั้นนะเพราะถ้าเกิดซ้อมมากี่ปีแล้วนะครับ
ถ้าเกิดซ้อมจริงๆจังนะคะถ้าเกิดวิ่งวิ่งธรรมดาสิบปีแต่ถ้าเกิดซ้อมจังมันห้าปีค่ะ
เนี่ยผมว่าซ้อมเยอะมากแล้วซ้อมแบบน่าจะเป็นระบบกับทีมด้วยมั้งหรือเปล่าเพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
heart rate training zone อ่ะอย่างน้อยอ่ะไม่ไม่ไม่ก็ไม่ควรจะต้องเอาอายุมาเป็นเกณฑ์อย่างเดียวแล้วแหละน่าจะต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปลองปรับดูนะครับอ่าท่านผู้ชมเดี๋ยวไปข้อมูลต่อมาเลยเป็นข้อมูลที่มา
อืม ค่ะ
test กันวันนี้
ค่ะ
อ่ะ vo2max ในนาฬิกาผมไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
ตึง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 
เท่าไหร่อ่ะ
นาฬิกาห้าสิบสาม
อ่ะเรื่องจริงวันนี้มา test โอ้ใกล้เคียงนะโอ้ของเขาดีนะเนี่ยเนี่ยนะ
เอ้ยไม่ธรรมดานะคะสองห้าห้านะคะ
ก็ ใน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 ก็อ๋อเหมือนกันนะ ครับแอบรู้แล้ว
tie-in tie-in
vo2max เท่ากับห้าสิบห้าครับท่านผู้ชมตบมือหน่อยนะครับ
เย้
ยูสามสาม vo2max ห้าสิบห้านี้ดีมากอยู่แล้วนะครับก็เป็นไงบ้างครับกับเลขนี้
ก็ดีกว่าที่คิดไว้เยอะค่ะเพราะตอนแรกตั้งว่าประมาณห้าสิบห้าสิบสามประมาณเนี้ยค่ะ
อ่ะโอเคครับก็ผมจะบอกว่า vo2max เป็นค่าค่าหนึ่งเนาะที่ใช้เทียบ base ในหลักสากลได้ว่าอายุกับเพศของคุณกับ vo2max ที่คุณได้จริงๆเนี่ยเป็นยังไงก็ต้องถือว่าสมรรถภาพดีครับถ้าใคร เขาเรียกว่าไงนะอยากรู้ค่า vo two max แต่หลายๆคนนะคุณแก้มจะกลัวว่าทดสอบแบบทางตรงมันต้องมาเป็นแบบนี้คุณแก้มว่าน่ากลัวไหม
จริงๆก็ไม่น่ากลัวค่ะไม่น่ากลัวแต่ก็เตรียมเตรียมเธอเตรียมตัวมาพร้อมแล้วก็อยากรู้ค่าจริงๆนะคะแนะนำมากๆเลยค่ะเพราะว่าตามนาฬิกาเนี่ยก็ใกล้เคียงแต่ว่าอยากให้ได้
อืม
heart rate zone จริงๆเนี่ยก็อันนี้ดีกว่า
เออมา test นะครับควรพาเพื่อนมาด้วยไหม
คนพาค่ะเสียงเชียร์นี่มีส่วนเลยนะคะเมื่อกี้ทุกคนแบบช่วยกันตบมือเสียงดัง
โอเค โอเคไปมาดูที่ค่าสุดท้ายครับเราจะคุยกันวันนี้แบบง่ายๆแล้ว recovery rate ก็คือว่าช่วงที่คุณแก้มไม่ไหวแล้วส่งสัญญาณเนี่ยเราจะจับเขาเรียกว่า heart rate recovery ว่าคุณมีการฟื้นตัวของหัวใจดีไม่ดีประมาณนี้เราจับสามนาทีแต่ตอนนี้ออกมาได้สี่สิบหกนะครับก็คือค่อนข้างไปทางดีนะแต่ว่าแบบอาจจะไม่ดีเวอร์มากนะครับตรงนี้จริงๆแล้วยิ่งเลขเยอะๆหมายความว่าเราจะหายเหนื่อยได้เร็วมากๆนะครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดคำแนะนำทั่วๆไปของการที่อยากจะมี
ค่ะ อ๋อ
recovery rate ที่ดีก็อาจจะต้องฝึกโปรแกรมที่เป็น
ค่ะ
interval แบบชัดเจนเหนื่อยขึ้นไปถึงโซนสี่โซนห้าแล้วก็ผ่อนทำเป็นเซตๆแต่อย่างที่บอกครับ
อ๋อ
relate โปรแกรมทั้งหมดเนี่ยก็อาจต้องไปดูในเรื่องของโซนห้าโซนด้วยว่าลองปรับเอียงมาทางนี้หน่อยก็อันนี้เป็นข้อมูลทางวิทยาศาสตร์หมายความว่าถ้าปรับแล้วนักกีฬารู้สึกว่ามันค่ามันค่อนข้างโหดในบางโซนอาจจะปรับให้ใกล้เคียงเอียงไปทางลบๆหน่อยก็ได้แต่ว่าก็จะดีกว่าการใช้อายุเป็นเบสอย่างเดียว
อืม
นะครับอ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นครับข้อมูลประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างทดสอบแล้วก็เขาเรียกว่าได้ข้อมูลไปกลับไปเป็นโจทย์แบบ challenge ตัวเองอีกรอบหนึ่งไหม
ใช่ค่ะ challenge มากเลยค่ะจริงๆส่วนตัวเนี่ยชอบอะไรเกี่ยวกับข้อมูลอยู่แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นสิ่งที่สามารถที่จะบ่งบอกได้แบบเป็นอย่างรูปธรรมว่าเราควรจะทำเท่านี้เท่านี้มันมาจากที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะพอได้เห็นตัวเลขแล้วก็เห็น
อ๋อ อืม
heart rate zone วี โอ ทู max ก็รู้สึกว่าเออเราน่าจะน่าจะเอาไปปรับใช้แล้วก็เหมาะกับตัวเรามาก
ครับครับก็ฟิตขนาดนี้นะครับก็ต้องตั้งให้มันใกล้เคียงหน่อยเนาะโอ้โหนะครับอ่ะสุดท้ายแล้วคุณแก้มเชิญชวนดีกว่าผมว่าตอนนี้ต้นปีด้วยมั้งต้นปีต้นปีใหม่สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ ค่ะ
คนอยากจะกลับมาฟิตแบบนี้กันเยอะแยะไปหมดแล้วมั้งเชิญชวนครับให้มาวิ่งกันเยอะๆเอาลุยเลยครับ
ค่ะ ก็ปีนี้นะคะก็ใครมี New Year Resolution นะคะเป็นการออกกำลังกายก็อยากจะออกมาให้ทุกคนออกมานะคะแต่ว่าช่วงนี้อาจจะมีเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะก็ Treadmill หรือว่ายิมก็ได้นะคะแต่ถ้าเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า หายไปแล้วนะคะก็มาวิ่งกันเยอะๆนะคะทุกๆอาทิตย์ตอนนี้ก็มีงานวิ่งให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันในงานตามงานต่างๆนะคะแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามด้วยนะคะใน Facebook นะคะชื่อสุรดาเลิกปฐมศักดิ์นะคะแล้วก็ ไอ จี นะคะ จี ฟอร์ แก้ม นะคะแล้วก็ขอฝาก Facebook Page นะคะของ Hybteam ด้วยค่ะ
อ่าโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณแก้มมากครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับเห็นไหมเขาเรียกเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ปีนี้ต้องสวยแบบเร็วๆสวยแบบวิ่งเร็วๆแบบนี้นะครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ